เปิดโผมาแล้วค่ะกับละครดราม่าเชือดเฉือนอย่างเล่ห์มยุรา โดยผลงานของผู้จัดคนสวยอีฟพุทธธิดาจากค่ายสกายเอนเตอร์เทนเมนต์ได้คู่พระนางคู่ขวัญคู่เดิมอย่างบูม กิตตน์ก้องและฮาน่า ลีวิส ที่เพิ่งปิดกล้องละครกล้าผาเหล็กไปหมาดๆก็ไม่ให้รอนาน ควงกันมาสานต่อความสนุกในเรื่องนี้กันต่อ และยังมีแอนน่า กลึคส์และเมฆ จุติที่จะมาฟาดฟันให้ละครเรื่องนี้สนุกมากขึ้น รอชมการประชันของสองนางเอกฮาน่าและแอนน่าได้เลยแค่วัน fitting ก็ปังแล้วค่ะ
ครับผมเรื่องนี้นะครับผมก็รับบทเป็นคุณราเมศ
แล้วพี่บูมลุกเป็นไง
ลุคพี่เหรอถ้าเวลาลุกก็จะ smart ถ้าเวลานั่งเนี่ยก็จะแบบว่าชิวๆหน่อย สบายสบาย
ของอาน่านะคะ รับบทเป็นอุรัตวศรีใช่เปลี่ยนเลย
เปลี่ยน
ใส่ส้นสูงนะ
จากมะไฟใจสิงขาใหญ่แห่งบ้านผาเหล็กนี่คือแบบว่าผมจำไม่ได้เลย สวยมาก
ฝากด้วยนะคะ เรื่องเล่ห์มยุรานะคะ ฝากพวกเราทุกคนนะคะ กับแต่ละคนกับการเปลี่ยน character ใหม่ ๆ นะคะ
ความรักที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่าย ๆ และมันจะจบลงยังไงนะครับฝากติดตามครับ
เดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาอยู่กันต่อค่ะ